สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำโจทย์วิชาฟิสิกส์นะคะ เป็นแนวข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ เรื่องงานและพลังงานค่ะ ข้อที่เรานำมาทำก็คือข้อที่ 11 นะคะ ก่อนอื่นเราก็อ่านโจทย์ก่อนนะคะ รถทดลองมวล 0.5 กิโลกรัม วิ่งด้วยอัตราเร็ว 2.0 เมตรต่อวินาที บนพื้นราบ เข้าชนสปริงอันหนึ่งซึ่งมีปลายข้างหนึ่งยึดติดกับผนัง และมีค่าคงตัวสปริง 200 นิวตันต่อเมตร สปริงจะหดตัวเท่าใดในจังหวะที่มวลอัตราเร็วลดลงเป็นศูนย์พอดี ข้อนี้เราก็จะนำพลังงานจลน์มาเท่ากับพลังงานศักย์นะคะ เพื่อหาว่าสปริงจะหดตัวเท่าใดนะคะ ก่อนอื่นเราก็แทนสูตรกันก่อนนะคะ E K เท่ากับ E P สูตรของพลังงานจลน์ก็คือเศษ1ส่วน2 m v กำลังสองใช้เป็น v กำลังสองนะคะ เพราะว่าโจทย์ให้อัตราเร็วมานะคะ ส่วนพลังงานศักย์ก็เป็นเศษ1ส่วน2 k x กำลังสองนะคะ จะใช้เป็นสูตรนี้เพราะว่ามีค่าคงตัวของสปริงมาให้นะคะ แล้วก็แทนสูตรได้เลยค่ะ เศษ1ส่วน2มวลคือ 0.5 นะคะ ก็คูณ 0.5 แล้วก็คูณ v กำลังสองก็คือ 2.0 กำลังสองนะคะ เศษ1ส่วน2นะคะ k ก็คือ 200 นะคะ ก็คูณ 200 นี่ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ x กำลังสอง แล้วก็เป็นเศษ1ส่วน2คูณ 0.5 2.0 กำลังสองก็คือ 4 นะคะ ก็คูณ 4 นี่ก็เศษ1ส่วน2คูณ 200 คูณ x กำลังสองเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็จะตัด 2 กับ 4 นะคะ อันนี้ก็จะเหลือ 2 ค่ะ แล้วก็ตัด 2 กับ 200 อันนี้จะเหลือ 100 นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเหลือ 1 นะคะ เพราะว่า 0.5 ไปคูณกับ 2 จะได้ 1 ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเหลือ 100 x กำลังสองนะคะ เราก็จะย้าย 1 มาลบกับ 100 นะคะ ก็เขียน 100 ลบ 1 ฝั่งนี้ก็จะเป็น x กำลังสองนะคะ x กำลังสองก็จะเท่ากับ 99 นะคะ เราก็จะนำ 99 นะคะ ไปถอดรูทนะคะ เพื่อให้ได้ x 1 ตัวนะคะ x 1 ตัวก็จะเท่ากับ 10 นะคะ เป็น 10 เซนติเมตรนะคะ ข้อที่เราจะตอบก็คือข้อที่ 1 นะคะ ก็คือ 10 เซนติเมตรค่ะ ดังนั้นคำตอบสปริงจะหดตัว 10 เซนติเมตรนะคะ จังหวะที่มวลอัตราเร็วลดลงเป็นศูนย์พอดี ขอบคุณค่ะ